อาการปวดหัวรักษาด้วยการทำกายภาพเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเราคลายตัวเนี่ยเลยเอามาใช้รักษาอาการปวดหัวได้ด้วยนะปัจจุบันก็จะมีนวัตกรรมอันนึงที่เพิ่มขึ้นมา เครื่องนี้เรียก PMS เขาปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยไปตามกล้ามเนื้อเพื่อให้สมองส่งสัญญาณมาลดอาการปวดของบริเวณนั้นๆนะรักษาได้ทั้งสองอย่าง อาการปวดหัวรักษาด้วยการทำกายภาพได้อย่างไร มันเกี่ยวข้องกันยังไง อันนี้อยากให้มาดูตามในรูป จริงๆแล้วอาการปวดหัวเนี่ยมันมีกลุ่มหนึ่งของอาการปวดหัวที่ภาษาทางการแพทย์เราเรียก tension type headache นะครับมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อเราตึงตัวนะครับกล้ามเนื้อเนี่ยจริงๆก็จะเป็นวงรอบเบ้าตาอย่างนี้นะครับขึ้นไปถึงหน้าผากขมับท้ายทอยสะบักต้นคอทั้งสองข้างนะครับ บางคนก็จะเริ่มจากด้านหลังนะครับปวดจากต้นคอก่อนร้าวมาถึงด้านหน้า หรือบางคนก็เริ่มจากเบ้าตาแล้วร้าวไปถึงด้านหลังได้ครับ ซึ่งมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรามีอาการปวดหัวนะครับบางคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วใช่ไมเกรนหรือเปล่าจริงๆแล้วไมเกรนเนี่ยเป็นการเรียกลักษณะการปวดหัวที่เกิดจากเส้นเลือดนะครับก็จะปวดตุบๆแต่พอมันปวดจากกล้ามเนื้อจะปวดตึงๆหนักๆบีบๆนะครับบางคนรู้สึกเหมือนมีอะไรมารัดรอบศีรษะครับ จริงๆจะบอกว่าคนไข้กลุ่มเดียวกันครับคือในคนคนเดียวกันนี่แหละมักจะมีอาการทั้งสองอย่างปนกัน เราก็เลยใช้การรักษาทำกายภาพเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเราคลายตัวเนี่ยเลยเอามาใช้รักษาอาการปวดหัวได้ด้วย นอกเหนือจากเรื่องของการรักษาที่ใช้ด้วยยานะครับยาจริงๆก็คือยาที่ให้นี่ก็จะเป็นยากลุ่มยาคลายกล้ามเนื้อยาลดอาการอักเสบนะครับบางคนก็จะสงสัยว่าทำไมหมอสั่งยาที่ใช้รักษาปวดเข่ารักษาได้ทั้งสองอย่างรักษาปวดหัวได้ด้วยนะครับได้ทั้งไมเกรนได้ทั้ง tension นะครับ นอกเหนือจากการใช้ยาก็คือจะมีการทำกายภาพนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการทำกายภาพมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้มือนะครับการนวด การใช้คลื่นอัลตราซาวด์หรือว่าก็จะมีการกระตุ้นด้วยความร้อน แต่ว่าณปัจจุบันก็จะมีนวัตกรรมอันนึงนะครับที่เพิ่มขึ้นมา เครื่องนี้เรียก PMS ตัวเครื่องนี้หลักการของเขาคือ เขาเป็นการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คือหลักการเนี่ยมันจะลึกล้ำกว่านั้นกว่าการทำกายภาพปกติทั่วไป คือเขาปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยไปตามกล้ามเนื้อเส้นประสาทนะครับเส้นเอ็นนะครับเพื่อส่งสัญญาณขึ้นไปถึงสมอง จากส่วนปลายขึ้นไป ถึงสมอง เพื่อให้สมองส่งสัญญาณมาลดอาการปวดของบริเวณนั้นๆนะครับไม่ว่าจะปวดจากคอหรือว่าแถวศีรษะหรืออะไรก็ได้นะครับคือไอการส่งสัญญาณเนี่ยคือปกติแล้ว กระแสประสาทของคนเราเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นกระแสไฟฟ้านะครับแต่จะเป็นกระแสไฟฟ้าขนาดต่ำๆเราใช้หลักการคือเราปล่อยสัญญาณขึ้นไปนะครับแล้วก็สมองเขาจะส่งสัญญาณย้อนกลับลงมาจนถึงบริเวณนั้น และทำให้เราช่วยลดอาการปวด คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการคลายกล้ามเนื้ออะไรอย่างเดียวนะครับมันมีการส่งสัญญาณไปถึงเรื่องของสารสื่อประสาทในสมองอะไรเงี้ยได้ด้วยครับเพื่อเอามาใช้ลดการปวดนอกเหนือจากเรื่องของการให้ยาหรือการทำกายภาพทั่วๆไปครับ